ไม่เปิดไฟ
ทำอะไรคะ
ดินเบา
ดินเบาตัวอะไรเอ่ย
ดักแด้
ดักแด้เหรอคะ ไหนทำยังไง บอกสิ
ทำแบบนี้
ครับ ตอนนี้กำลังทำดักแด้ ตอนนี้กำลังทำส่วนไหนของดักแด้อยู่คะ
สวน อันนี้สวน อันนี้สวน
ในสวน
มันยืดยาวอ่ะ
ครับ
ยืดยาว เออเอากลายเป็นอันนี้ อันนี้ปลาไหล
อ๋อปลาไหล
อันนี้คือตัวปลาไหล
ปลาไหลเหรอคะ
ปลาไหล ม้วน
กำลังม้วนดักแด้อยู่เหรอคะ
ก็ปิด ก็เอานี้ เอาไม่ใช่
เฮ้ย มันลงมาแล้ว
เก็บ
ตอม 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 หรือว่ามันลงมาตั้งนานแล้ว
อันนี้คือหัวมัน
หัว
หัวหนูทำได้แค่นั้นอะ
นะครับ ต่อไปจะทำส่วนไหนคะ
ส่วนอันนี้
อือฮึ
เฮ้ย
และนี่นะครับท่านผู้ชม นั่นก็คือช้างที่มีสายพันธุ์ของสิงโต นี่หนูเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าเนี่ย ใส่คอสตูมช้างทำตัวเป็น
โตของ
เล็บ
อือฮึ
ปลาไหล
ปลาไหล
แล้วก็จะเอามาดักแด้
มาขี่ดักแด้
เล็บ
โอเค ปลาไหลขี่ดักแด้เสร็จยังครับ
เสร็จแล้ว
ผลงานของน้องอะตอมปลาไหลขี่ดักแด้นะคะ ล้มแล้วอ่ะ
คนล้มแล้ว มันล้มแล้วไปด้วย
หนูควรตลกอะไรก่อนดีอ่ะ
ยึดยึดเอา
โอเคแล้ว จบแล้ว